พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โชคใหญ่มาแรงมาก ความรักมาแรงเช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตจะเติมเต็มความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยได้นะครับรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวพฤษภครับ คลิปนี้ก็มาดูกันนะครับว่าดวงของคนราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหมอฮักก็จะมาวิเคราะห์ดวงให้ฟังให้ดูแบบกว้างๆนะครับ พอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆนะครับ สิ่งที่ดีก็แนะนำก็บอกเล่าสู่กันฟังอะไรที่ต้องระวังเราก็จะได้ไม่ประมาทในสิ่งนั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้ตามที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับเอาละครับมาดูว่าดวงคนราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะครับ มีโอกาสมากน้อยขนาดไหน จะพบกับอะไรบ้าง ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาดูกันได้ครับ เรามาเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ พี่น้องชาวราศีพฤษภครับ เรื่องการงานนะครับ มาเริ่มจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือดาบนะครับ เด็กถือดาบคือแนวทางเป้าหมาย และก็วิธีการนะครับ ในการที่จะเดินหน้าต่อไป สู่สิ่งที่ตั้งเป้าไว้นะครับ ต้องเอาจริงเอาจัง ต้องพยายามนะครับ แม้ว่าชีวิตจะเจออุปสรรค แต่พอถึงเวลาก็ต้องเอาจริงกับสิ่งนั้นนะครับ เรียนรู้ศึกษาหาวิธีการสร้างแนวทางสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ เหมือนกับเราเป็นผู้น้อยต้องพยายามใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่โอกาสก็จะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเส้นทางของการงานนะครับ เป็นหนึ่งดาบการตัดสินใจ ก็ยังมีความสำคัญนะครับ จะเลือกจะทำอะไรต่อไปคือวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ แนวทางชีวิตอาจจะมีหลายทางให้เลือกให้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดำเนินคู่กันไปคือ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ และการตัดสินใจที่ดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับ เป็นสองเหรียญการจะลงทุนอะไร ก็ต้องรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีวิธีการมากมายหลากหลายอย่างนะครับ แต่ว่าแนวทางดวงคนราศีพฤษภคือต้องรอบคอบ ต้องรัดกุม ต้องแสวงหา ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการคลี่คลายปัญหานะครับโดยเฉพาะปัญหาของ การเงินนะครับใครที่เจออุปสรรคคนที่เจอเรื่องยุ่งๆคนที่ติดขัดฝืดเคืองก็จะมีโอกาสนะครับและก็เปลี่ยนแปลงคลี่คลายได้ดีขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะค่อยๆถอยห่างออกไปนะครับทีนี้ก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่เรื่องรายได้เรื่องการเงินความเคลื่อนไหวต่างๆก็จะตามมา ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามดาบนี่เป็นเรื่องที่ ต้องระวังนะครับสัญญาเอกสารของการเงิน ต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีดาบนะครับราชินีดาบก็เป็นทางเลือกเป็นการตัดสินใจเป็นการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับสำหรับสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สาม เรื่องความรักครอบครัวเป็นเช่นไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นหกถ้วย หกถ้วยคือการกลับมาของสิ่งดีๆของสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมาย หกถ้วยมาอยู่ในตำแหน่งของคำว่าความรัก ชาวราศีพฤษภที่รอคนรักอยู่แดนไกล มีโอกาสจะสมหวัง คนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับอาจจะมีภาระตรงนั้นตรงนี้เดินทางไป ทำมาค้าขายที่อื่นแบบระยะเวลานานๆก็จะมาพร้อมกับข่าวดีๆมาพร้อมกับเรื่องราวที่ดีๆมาพร้อมกับทรัพย์สินมาพร้อมกับของขวัญของมีคุณค่าไม่ว่าทางที่มันเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่าคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับ ความรักก็จะงอกงามขึ้นกลับมามีความสมหวังมีความสมบูรณ์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องความรักเป็นสิบถ้วยนะครับจะมีงานเลี้ยง มีกิจกรรมมีความรู้สึกที่ดีๆมีความบันเทิงมีความสมหวัง มีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมาก ชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสที่จะมีงานแต่งงานมงคล งานฉลองที่นำความสุขมาให้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับในเส้นทางความรักนะครับเป็น The Sun เส้นทางของ The Sun คือความสมบูรณ์นะครับคนที่อยู่แดนไกลก็จะกลับเข้ามาด้วยนะครับเป็นต้นว่าคนรักอยู่ต่างประเทศ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีองค์ประกอบของความยิ่งใหญ่มีความ มั่งคั่งก็จะเข้ามาในวงจรชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอกาสตรงนี้เด่นมากๆนะครับโอกาสความรักโอกาสความสมบูรณ์ความมั่งคั่งงานแต่งงานมงคลครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สี่อุปสรรคเป็นอย่างไรแนวทางการแก้ไข เป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชาดาบ อุปสรรคและการจัดการปัญหาแนวทางการแก้ไขยังอยู่ในสถานะการที่ดูแลได้แก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องหนักแน่นมั่นคงในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับโอกาสก็จะมีความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับก็เป็นสตรีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาความเป็นผู้นำคิดได้เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ทำได้ดีด้วยครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในแนวทางชีวิตนะครับเป็นความสำคัญยิ่งใหญ่มากนะครับเป็น M อ่าเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภ โอกาสที่จะพลิกชีวิตโอกาสที่จะร่ำรวยโอกาสที่จะได้เงินล้านโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆแบบไม่น่าเชื่อ เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคนราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็น Lover นะครับเป็นดวงความรักความชอบความพอใจที่มาแรงนั้นหมายความว่าความรักมีโอกาสที่จะสมหวัง มากๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ท่านอาจจะเริ่มต้นเดือนด้วยคำว่าการตัดสินใจในเส้นทางของการงานเส้นทางของการดำเนินชีวิตมีความยุ่งยากมีภาวะของความซับซ้อนในหลายเรื่องเข้ามาให้แก้ไขให้จัดการไม่ว่าเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องของความตั้งใจเรื่องของการตัดสินใจนะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน ก้าวสู่จุดนั้นผ่านอุปสรรคและก็ก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับการงานก็จะเริ่มดีขึ้นมีงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญเข้ามาการเงินก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายได้และที่สำคัญจะมีโชคใหญ่ได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยแบบพลิกชีวิตเลยนะครับความรักเป็นสิ่งที่ดีสวยสดงดงามนะครับคนที่รอคอยคนรักรอคอยความรัก มีโอกาสจะสมหวังนะครับคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆคนรักอยู่แดนไกลคนรักเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับและมีงานเลี้ยงงานแต่งงานมงคลเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับประกอบกับความสมบูรณ์ความพูนสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยโชคใหญ่ๆกำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเติมเต็มชีวิตที่ดีมากสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เอาละครับหมอฮักก็บอกเล่าเรื่องราวดวงคนราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับว่าสิ่งใดดีสิ่งที่ไม่ดีคืออะไรบ้างนะครับก็บอกให้เป็น ไกด์ไลน์นะครับท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน พบกับสิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความร่ำรวยสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ